แบตเตอรี่เป็นอะไรที่สำคัญมากๆจริงๆนะครับ ถึงกับต้องมีแบตสำรองกันเลยนะครับ วันนี้เราก็เลยมีวิธียืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่มาฝากครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ไม่ชาร์จแบตเตอรี่ข้ามคืน ตอนที่เราชาร์จตอนกลางคืน พอมันเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะตัดการชาร์จโดยอัตโนมัตินะครับ พอมันลดลงมาถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็จะชาร์จขึ้นไปจนเต็มอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกนั่นเองนะครับทำให้เป็นการชาร์จแล้วชาร์จอีกอยู่เรื่อยๆตลอดทั้งคืนครับผม ข้อสองนะครับ ไม่ทิ้งมือถือไว้ในที่ร้อนจัด เพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยไม่ชอบอุณหภูมิที่มากไปหรือว่าต่ำไปนะครับ ข้อสามนะครับ ไม่ควรชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ควรจะรักษาระดับอยู่ที่ สี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ข้อที่สี่นะครับผม อย่าพยายามใช้หัวชาร์จหรือว่าอะแดปเตอร์นะครับที่มีโวลเตจหรือว่าแอมป์เนี่ยสูงเกินกว่าปกติเพราะจะทำให้แบตคุณเสื่อมเร็ว ข้อห้าครับผม อย่าปล่อยให้มือถือของคุณแบตหมดเกลี้ยงหรือว่าน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ห้า ข้อนี้นะครับจะทำให้อายุแบตเตอรี่ของคุณอยู่ได้ยาวนานมากขึ้นนะครับ